อ่ะโอเคนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ ก็นะคะอยู่กับในส่วนของ Tower Fantasy นะคะวันนี้นะคะ เป็นวิดีโอเนาะเป็นวิดีโอสำหรับ Claudia นะคะว่า ควรจะเปิดดีไหมนะคะ นะคะจริงคณะว่านะใครที่ดูช่องคณะอยู่อ่ะก็คงจะมีคำตอบแล้วแหละว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะ
这还不错，随时可以执行任务。
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายตัว Claudia กันนะคะว่า ทำไมจะเปิดดีไหมหรือไม่เปิด เล่นท่านี้คุณจะเปิดดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราจะมาอธิบายกันนะคะเอาให้ เต็มที่ที่ทำได้เลยละกันนะคะอ่ะโอเคนะคะเรามาเริ่มเลยละกันนะก็นะคะ Claudia เป็นตัวกายภาพเนาะเราดูกันอยู่แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Claudia นะคะเป็น อาวุธกายภาพนะคะโดยที่ ตัว Claudia เนี่ยเป็นสายชาร์จนะคะเก็บชาร์จนะเก็บเกจนะแล้วก็ ตัวมันเนี่ยเป็น sub DPS นะคะไม่ใช่เป็น main นะเป็น main ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าตัวแอนิเมชันโจมตีหรือว่าการทำ damage ด้วยการโจมตีปกติเนี่ยมันโง่ค่ะ ใช่ค่ะมันโง่ค่ะ ใช่ค่ะมันทำได้แค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะวิธีการเล่น Claudia เดี๋ยวอธิบายการเล่นกันก่อนแล้วกันเนาะวิธีการเล่น Claudia เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาคือกด1นะคะ กด1แล้วก็ discharge ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อมันต่อ buff เพราะว่าตัว buff Claudia เนี่ยนะคะคือขอแค่ใช้ skill 1หรือ discharge นะคะให้โดนศัตรูเท่านั้นนะแล้วก็มาปิดชัดปีอะไรเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ค่ะคือ ถ้าทำอย่างอื่นถามว่ามันได้ทำอย่างอื่นไหมไม่ค่ะมันแค่ทำแค่นั้นจริงนะคะคือกด1ก็ discharge แค่นี้นะคะ Claudia เล่นแค่นี้จริงอ่ะไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วนะคะคืออย่างอื่นอ่ะมันปกติมันเฉยๆอะค่ะ แล้วก็ Claudia มีไว้ผจญภัยใช่ไหมที่ทุกคนเห็นในคลิปในไลฟ์คณะไลฟ์เลยนะคะ คือแบบมันจะเป็นแบบนี้แป๊บนึงนะ มันจะเป็นแบบ เนี้ยนะคะเอาไว้ผจญภัยนะคะ Claudia นะ ก็มันจะทำอยู่แค่นี้ค่ะ Claudia นะคะคือมันไม่มากกว่านี้แล้วนะไม่มีมากกว่านี้แล้วแต่ว่า ด้วยที่ว่าเซิร์ฟ global เนี่ยนะคะ คณะเห็นเซิร์ฟ test มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคณะเห็นเซิร์ฟ test มาเนี่ยนะคะเรามาคุยเรื่อง buff กันก่อนละกันที่เขา buff ที่เซิร์ฟ global มัน buff ให้นะคะ ก็คือตัว Claudia เนี่ยที่เซิร์ฟ global นะคะได้รับ buff ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ากันตามตรงเลยนะคะ เนี่ยเรามาดูกันในส่วนของ เรื่อง buff กันดีกว่านะคะ ว่า Claudia เราได้ buff อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยจริงๆอะ Claudia ไม่ได้เรื่องของสเกลใช่ไหมแต่ว่าคณะจะไม่ไปดูตรงนั้นกันว่าคณะบอกไปแล้วนะว่า Claudia มันไม่มี damage อยู่แล้วนะคะ มันเป็นแค่ตัว buff เฉยๆมันไม่เหมือนกับซูบาสะนะ
装不错，
<laughs> คือ คาเดียมัน
随时可以执行任务。
buff อย่างนั้นเฉยๆอ่ะก็คือวันๆก็คือ buff ให้อย่างเดียวนะคะไม่มี damage นะต่อให้เขา buff เปอร์เซ็นต์ damage ถ้ามาเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็ทำได้แค่นั้นนะคะมันทำได้แค่นั้นจริง อ่ะเรามาดูกันก่อนละกันนะคะก็ที่1ดาวเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ1ดาวนี่เหมือนเดิมก็คือการใช้ skill หรือ discharge เนี่ยเมื่อโดนศัตรูเนี่ยเราจะได้ buff 1 buff stack นะคะเป็นเพิ่ม damage นะอันนี้ก็ได้8%นะคะได้3 stack รวมๆก็คือ 24% นะคะอันนี้เหมือนเดิมเลยอันนี้เหมือนเดิมนะคะ อัน2ไม่เกี่ยว2ไม่เกี่ยวนะคะ3 debuff อันนี้นะคะ debuff เวลาเหมือนกับ1เลยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็น debuff นะคะเพิ่ม debuff มาอีกผล debuff นะคะก็คือ debuff ใส่ศัตรูที่โดนโจมตีนะคะโดย debuff เนี้ยมันจะไปเพิ่ม damage physical นะคะแล้วก็ shatter effect แต่ว่า shatter effect อ่ะ
状态不错，
มันจะไปเพิ่มทุกธาตุเลยนะคะแต่ว่าถ้าเอา
随时可以执行任务。
damage อ่ะ damage ได้แค่ physical นะคะอันนี้ก็คือ physical จะได้ผลของ3ดาวมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ4ดาวปกติไม่มีอะไรไม่มีครับโง่4ดาวโง่นะคะ5ดาวนะคะ5ดาวเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยมันก็คือนะคะมันจะไปเสริมให้กับ1ดาวอีกนะคะก็คือนอกจากที่จะได้ 24% แล้วนะคะยังได้อีก 20% กลายเป็น 44% นะคะ ค่อนข้างที่จะหวือหวา ในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเซิร์ฟจีนอ่ะมันเป็น skill ค่ะเนี่ยเดี๋ยวลองดูที่ Tower Info ก็ได้เพราะว่า Tower Field Info เขายังเอาแค่ข้อมูลของเซิร์ฟจีนอยู่นะคะตอนนี้อันนี้ยังเป็น
嗯，今 天还算 是和平的一天。
skill damage อยู่นะคะยังเป็น skill damage อยู่ แต่ว่าที่ leak ออกมาเนี่ยแล้วก็เซิร์ฟ test นะคะคณะเห็นเซิร์ฟ test แล้วว่าตรงเนี้ยก็ยังเป็น weapon all damage อยู่เหมือนกันนะก็ยังเป็นแบบเนี้ยมี increase all damage นะคะก็คือ อาดาเนี่ยก็คือออกมาตามนี้เลยแต่ว่าเรื่อง test อ่ะคณะยังไม่เห็นมีใคร test แล้วก็ไม่มีใครคุยเลยเพราะฉะนั้นคณะว่าเดี๋ยวต้องรอ release กันอีกทีหนึ่งถ้าใครจะเปิด5ดาวอ่ะรอนิดนึงได้ไหมคณะว่ารอนิดนึงก่อน ตอนนี้เปิด1ดาวไปก่อนไม่ก็3ดาวนะคะเพราะว่า5ดาวเนี่ย คือต้องรอคน test จริงๆ
状态不错，
ไม่รู้ว่า buff แบบมันได้มาได้หรือเปล่าหรือว่าเป็น
随时可以执行任务。
skill damage ถ้าเป็น skill damage อาจจะง่อยนิดนึง หรือว่า5ดาวเนี่ยมันจะมาแทน1ดาวนะคะเราแบบประมาณว่าเราไม่ต้องเก็บ stack กันแล้วอะแต่ว่าเอาไปเลยเนี่ยเอานี้ไปเลยแทนเนี่ย ประมาณว่าไอ้1ดาวเนี่ยมันทับไปอะไรเนี้ยไอ้5ดาวเนี่ยมันไปทับ1ดาวอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะแย่ก็ได้แต่ว่านั่นแหละต้องดูกันก่อนนะคะรอตอนมันออกมาจริงๆแล้วค่อยรอดูเขา test กันก่อนนะคะค่อยเปิด5ดาวอีกทีนึงนะ ใจเย็นนะวัยรุ่นนะคะใจเย็นนะวัยรุ่นนะค่อยๆนะคะ6ดาวเนี่ยมันแค่โจมตีศัตรูตัวเดิมมันแรงแรงเท่าเดิมใช่ไหมเพราะว่า skill ไอ ของ skill 1ของ คาเดียเนี่ยนะคะมันจะลด damage ไปเรื่อยๆเนาะตอนเวลาโดนเป้าเดิมนะคะแต่ว่าช่องอื่นก็ทำอธิบายนี้ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า
这里变得
ก็
和以前不一样。
ไม่มีอะไรมากนะคะไม่มีอะไรมากนะส่วนอะไรนะ target ที่อยู่ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมที่เป็น debuff เพิ่มเติมตรงนี้ใช่ไหม all target with wall wound with 8 meter gain another one stack ก็คือถ้ามันติด wall wound อีกแล้วก็จะได้รับอีก1 stack อันเนี้ยคณะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครใช้คาเดียและเซิร์ฟจีนนะมันก็เลยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเพิ่ม1 stack หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีใครใช้เลยค่ะ ต่อให้ไปเล่นกายภาพอ่ะ อันนี้อาจจะ spoil ทีมกายภาพไปเลยกันนะคะคือต่อให้เล่นทีมกายภาพอะค่ะเขาก็ไม่ใช้คาเดียกัน
这里变得跟以前不一样了。
มันมาจากสาเหตุที่ว่านะคะพอเอาคาเดียไปใส่ในทีมไลล่าใช่ไหมมันจะเป็นหลินไลล่าคาเดียนะคะ พอเป็นทีมนั้นอ่ะมันไม่มีการซีซีค่ะแบบประมาณว่าเราพุ่งเข้าไปต่อยใช่ปะมอนมันก็หันกับมอนมันก็ซัดเราทีหนึ่งนะคะเราก็โดนขัดแหละ นะ คือมันไม่มีการซีซีนะคะ comp นั้นเลยเขาเลยเนี่ยจะไปเล่นทางฝั่งของ balance กับ healer นะคะ support กับ balance ถ้าเล่น balance มันจะกลายเป็น มาร์คหลิน ไลล่านะคะ
嗯，
ส่วน support ก็จะเป็นเนเมไลล่าหลินนะคะ
今天还算是和平的一天。
คือมันไม่ไปไกลกว่านี้ยกเว้นว่าไอ้ support เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนได้เยอะอยู่นะคะแต่จะเป็น ไลล่ามาร์ค แล้วก็ เนเมก็ได้ มันแล้วแต่ค่ะตรง support อะเลือกเอาตามความถนัดเลยหรือว่าจะไปทางหลินก็ได้เพื่อซัด damage ให้เพื่อนนะ แต่ก็คือ คาเดียเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงคือถ้าไม่ได้ไปเล่น raid ใช่ไหมมันจะมี raid พวก raid บาง raid ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นดัน8คนอ่ะ
嗯，
เราไม่ได้เป็นในส่วนของ
今天
top damage อยู่แล้วนะคะ
还算是和平的一天。
เพราะว่าทีมกายภาพมันเน้น sustain ตีไปเรื่อยๆ damage มันไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันจะไม่แบบ warp แบบธาตุไฟหรือธาตุสายฟ้านะคะหรือน้ำแข็งแต่ว่าทีมกายภาพมันจะแบบ damage มันจะค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะจะ damage มันคงที่มากนะคะ ก็จะไปเล่น raid ได้ build เนี้ยจะไปเล่น raid ได้นะคะถ้าคาเดียไลล่าดินเนี่ยเนี้ยอันนี้เล่น raid ได้ เล่น raid ได้เพราะว่า raid เราไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้ว damage เราเสถียรนะคะไม่ได้แบบ burst แล้วก็โดนบอสเล็งตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ยกเว้นว่าห้องนั้นจะมีแต่น้องๆนะคะอันนี้ก็โดนเล็งอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ค่ะคาเดียไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะก็ถ้าจะเปิดนะคะทนายก็แนะนำว่าเปิด0หรือ1ดาวไปก่อนนะคะถ้าเปิด0น่ะก็คือเอามาประจนภัยเฉยๆนะเนี่ยเอามาประจนภัยอย่างเงี้ยค่ะเอามาอย่างเงี้ยนะคะเอามาเคลื่อนที่นะคะ เอามาเคลื่อนที่แต่ว่า ถ้าเปิด1ดาวก็จะเริ่มเอาไป sup ได้ถามว่ามัน sup ทีมไหนได้บ้างในช่วงตอนแรกนะคะอย่างแรกเลยคือทีมไฟที่คณะเคยจัดให้ดูนะคะเป็นทีมไฟรูบี้1ดาวเนาะก็จะจัดทีมนั้นได้ เพราะว่าทีมที่คณะจัดให้อ่ะมันไม่ต้องสนเรื่องของอะไรนะ resonance อะไรเลยนะคะเราเน้นโฟกัสที่ buff อย่างเดียว เพราะยังไง resonance อะไรนะซื้อกระบอกมันก็โดน nerf เหลือ 15% แล้วใช่ปะ มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มในการไปเอา resonance ละการแบบถืออาวุธอีกอันหนึ่งที่แบบไม่ได้ใช้งานอ่ะ อันนี้อาจจะคุ้มกว่าก็ได้ ก็ประมาณนี้ค่ะก็ส่วนธาตุอื่นใช่ไหมไฟฟ้าเนี่ยจะยากนิดนึงตรงที่ไม่มีตัวเบรกเขาต้องใส่คิงกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนเมอะที่แบบ เนเมฉันไม่ได้เปิดอะแล้วมาเปิดตอนคาเดียก็เอาคาเดียมาใส่ทีมไฟฟ้าก็ได้ค่ะเป็นอะไรนะ ซาเมียใช่ไหมเป็นซาเมียนะคะซาเมียคาเดียแล้วก็คิงนะคะอาจจะไม่มีฮิวไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ามันจะเป็น comp ที่ยิงในกลางอากาศได้เพราะว่าคาเดียสามารถใช้ skill กลางอากาศได้นะคะแล้วก็ยังคงที่อยู่กลางอากาศอย่างนั้นเนาะ ก็เป็นอะไรที่ไม่แย่นะสำหรับคณะเพราะว่ามัน combo กลางอากาศได้มันเก็บ buff กลางอากาศได้ไม่เหมือนกับ ทางฝั่งของซึบาสะที่ต้องลงมาแดกยิงข้างล่างใช่ไหมยกเว้นว่าถ้าซึบาสะเรา6ดาวนะคะถ้าซึบาสะเรา6ดาวอ่ะ ซึบาสะเราก็ยังสามารถ กดเล็งยิงได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ถึง6ดาวอ่ะคาเดียน่าจะ buff ง่ายกว่าคณะว่านะ ถามว่าถ้าน้ำแข็งใช้ได้ไหมน้ำแข็งตอนนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันถ้าว่ากันตามตรงตอนนี้ก็น่าจะได้ถ้าไม่ได้เน้นเรื่องของการแบบอยากไป full comp อะไรอย่างนั้นนะอยากไปเน้น buff อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ไม่ได้แย่อะไรนะคะ ไฟ ตอนนี้มันก็ จริงมันกิน discharge ดิคะแต่ว่า ถ้าไฟตอนนี้แบบที่ยังรูบี้ยังไม่เข้าใช่ปะคณะว่าตอนนี้ไฟยังเอามาเล่นถือไม่ได้
这里变得和以前不一样。
มันจะเป็นฮูมาค่ะแล้วต้องหาอะไรมากันซีซีให้ฮูมาไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ คณะว่ามันยากไปหน่อยสำหรับธาตุไฟนะ แต่ว่าตามจริงคือไฟตอนนี้มันคือเป็นอาวุธสำหรับการสลับออกมาใช้พวก discharge มากกว่า ไฟมันจะกิน discharge เราอะค่ะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าว่ากันตามตรง ก็คือจะมีแค่ ส่วนทีมกายเข้าไปเถอะทีมกายไม่ค่อยมีตัวอยู่แล้วนะคะ คิดว่าได้ Physical Resonance ด้วยแล้วกันเนาะทีมกายภาพนะคะ ก็มันน่าจะประมาณนี้แหละค่ะคาเทียไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนคลิปสอนในส่วนของการบินใช่ไหมเดี๋ยวทำเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะอย่าทำแยกดีกว่าเพราะว่า ถ้าทำรวมกันอ่ะคณะว่าระเบิด <laughs> คณะว่าระเบิดนะคะเดี๋ยวทำแยกไปดีกว่าค่ะสำหรับตัวไอ้นั่นนะอันนี้มันคาเดียนะคะไม่มีอะไรมากคลิปสั้นๆค่ะพันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปไลฟ์นะคะวันนี้ <laughs> ทำมาก่อน ก็มันน่าจะมีวันนี้นอกจากที่คณะคิดไว้นะคะก็คือเดี๋ยวตอนนี้ก็เปิด1ดาวไม่ก็0ดาวรอไปก่อนรอคน test ก่อนว่า5ดาวมัน work ไหมนะคะถ้ามัน work ไม่ได้โดนเทคหลอกก็ขึ้น5ดาวได้ค่ะสำหรับบางคนที่แบบอันนี้นะหรือจะรอมันลงตู้ standard ก็ได้นะคาเดียแล้วค่อยไปกดแลกเอาอีกทีก็ได้ ให้เลือกนะส่วนชิปคาเดียเนี่ย ถ้าเราไม่คิดจะเล่นกลางอากาศนะคะก็ไม่ต้องไปเอาก็ได้นะ แต่มาถามว่ามันควรจะมีไหมนะคะอย่างน้อย2ชิ้นมั้งอย่างน้อย2ขั้นต่ำคือ2ชิ้นเอา
嗯，今天
เพราะว่า
还算是和平的一天。
buff ชิปคาเดียเนี่ยนะคะไอ้ที่มัน2ชิ้นเนี่ยมันเท่าเดิมมันไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะ มันจะเท่าเดิมเลยนะคะก็คือมัน buff สำหรับการโจมตีกลางอากาศนะคะนี่ก็ถามว่าดีไหมถ้าเล่นซาเมียนะคะซาเมีย work เพราะว่าซาเมียตีกลางอากาศตลอด หรือว่าถ้าหลินชิปไม่ครบนะคะก็เอามาใส่ได้เอาหลินไปตีกลางอากาศ <laughs> อะไรก็ได้ค่ะที่ตีกลางอากาศโฟก็ได้แหละแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยคุ้มเหมือนตอนเซิร์ฟจีนเพราะว่าเราไม่สามารถนั่งทำ step ค้างบนหัวบอสไม่ได้แล้วนะคะ มันอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้นแต่ว่ามันก็พอได้เพราะมันไอ้ buff ในส่วนตรงเนี้ยนะคะ increase damage สำหรับโจมตีกลางอากาศเนี่ยมันเพิ่มอีกแบบหนึ่งนะคะไม่ได้เพิ่มเหมือนกับพวกบวก
嗯，
attack ปกตินะ
今天还算是和平的一天。
มันเพิ่มเยอะกว่าที่คิดไว้อะเพิ่มกว่านี้ที่คิดไว้มันเพิ่มที่หลังมั้ง ก็ประมาณนี้ค่ะชิปคาเดียก็คือใส่แค่2พอ จริงๆคณะว่าคณะสนใจตรง4เหมือนกันนะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าแค่1แค่2ก็พอละนะคะ4 2ก็พอละ4ที่มันเพิ่ม damage discharge เนี่ยมันมีสายอะไรบ้างที่ทำ damage discharge บ้างที่แบบแรงๆอ่ะ ก็น่าจะมีแค่น้ำแข็งวะที่คณะเห็นว่าdischarge มันดูแรงๆไฟก็เช่นกันแต่ว่า ไฟเหรอ คาเดีย <laughs> ดาบคาเดียแล้วใส่ชิปคาเดีย <laughs> ไม่เดือไม่เดือเราว่าไฟไม่ก็ไม่ใส่อะไรอย่างอื่นเถอะ <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะมีแค่นี้แหละนะคะสำหรับตัวคาเดียนะคะไม่ได้มีเยอะนะตัวนี้คือ
嗯，
คาเดียนะคะคณะก็อย่างไรก็
今天还算是和平的一天。
โฟกัสไปว่าคาเดียไม่ใช่ damage หลักนะคะเป็น damage หลักไม่ได้นะเป็นได้แค่ sub damage นะ ถ้าจะไปเล่นนะคะก็จะเป็นเอาไว้ทำในส่วนของ buff ให้กับปาร์ตี้นะคะแล้วก็เก็บชาร์จมันจะเก็บได้ครึ่งนึงมั้งถ้าเกิดคณะจะไม่ผิดอ่ะ คือตอนตีมอนนะคะตอนใช้ skill 1อ่ะมันจะได้ครึ่งหลอดถ้าเกิดจำไม่ผิดนะจะประมาณครึ่งหลอด ก็ถามว่าได้เยอะไหมก็ได้เยอะอยู่นะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มใช่ไหม ก็แต่มัน cooldown 15วิไง15วินะคะแล้วก็ตอนใช้ skill 1มันไม่ได้เป็นอมตะอย่าลืมนะคะไม่มี iframe นะยังโดน damage อยู่แต่ว่าโดน damage 15% นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวคาเดียเนาะ ก็จริงก็นั่นแหละค่ะคาเดียเราก็น่าจะเปิดมาประจนภัยนะคะไม่ได้เอาไปสู้อะไรหรอกนะ อะไรก็ไปประจนภัยนะคะ จริงๆหลินนี่ก็เช่นกันนะคะแต่ว่าไปคุยแล้วกันนะต้องไปหาวิธีทำก่อนนะคะหลินเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปสำหรับสอนการทำพวกคาเดียหรือมิโครบินเนี่ยเดี๋ยวคณะสอนอีกทีนึงแล้วกันเป็นคลิปแยกนะโอเคไปแล้วค่ะขอบคุณมากที่มาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะไปแล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะเจอกันค่ะเจอกัน